พี่เนี่ย เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้นะ แม่พี่แต่แม่พี่ตายไปแล้วนะ แต่เมื่อสมัยก่อนตอนอายุแบบเนี้ยประมาณสัก17 18เนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะ แม่ไม่ให้มีแฟนเหมือนกัน ห้ามมีแฟน17ก็ห้ามมีแฟนอะไรเงี้ย16 17ห้ามมีแฟน พี่จำได้เลยพี่ต้องพาผู้หญิงไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า แอบพาเข้าบ้านแอบไปตู้เสื้อผ้าแล้วแม่เปิดดู เห็นเจอผู้หญิงอยู่แม่ไล่ไปอยู่จากบ้าน แล้วที่สำคัญที่สุดแม่พี่ทำยังไงไหมเอาเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าทั้งหมดของพี่ที่มีอยู่อะ ตั้งเตาแล้วก็เอากระมังตั้งแล้วน้ำร้อนใส่แล้วก็ แช่เสื้อผ้าอยู่ในนั้น ฆ่าเชื้อ เพราะพี่เอาผู้หญิงไปซ่อนอยู่ในตู้ นี่เรื่องจริง พี่ยังคิดเลยแบบ แม่กูต้องขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกแบบดีแตกอ่ะมันกลายเป็นว่าเราจะต้องแบบ เอาชนะอ่ะต้องทีนี้ก็เลยแบบนี่ไม่ได้โทษแม่นะแม่ขอโทษแม่นะแต่เราก็รู้สึกต้องการเอาชนะก็เลยต้องแบบไป คุยกับผู้หญิงคนนั้นคุยกับผู้หญิงคนนี้คุยกับผู้หญิงนั้น ไม่ได้บอกว่าเจ้าชู้เพราะว่า
อัน
แม่นะ
นี้โทษแม่หรือเปล่า
ไม่ใช่โทษแม่นะเดี๋ยวก่อนมันอาจจะเป็นสันดานสมัยก่อนแต่มันก็แบบมันก็มีส่วนทำให้รู้จักเอาชนะเขาอะ น้องเมย์เป็นแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเจออย่างนี้นะ ต้องเจอนะ แล้วยังไงต่ออ่ะ